สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนชาวเกษตรชาวปลูกทุเรียนมือใหม่ครับ พื้นที่ปลูกยากครับมื้อนี้มาอัปเดต ทุเรียนปลูกด้วยเม็ดครับ เม็ดพันธุ์ป่าเม็ดพันธุ์บ้าน พื้นที่ปลูกยากของภาคอีสานครับ พื้นที่ดินทรายปรุงดินก็แล้วซื้อต้นพันธุ์มาปลูกก็แล้ว ตายคือเก่าครับมื้อนี้อัปเดตครับ นี่คือต้นเม็ดพันธุ์ป่าเม็ดพันธุ์นกครับ จะมีเม็ดมันเหลืออยู่เนาะติดตรงโคนครับบังนี่ครับจะมีเม็ดเหลืออยู่ตรงโคน อันนี้ต้นเม็ดพันธุ์บ้านครับผมใส่ปุ๋ย633เอ้ย933ไปหนักครับก็เลยใบใหม่ครับ แต่ว่าเขาก็แตกยอดอยู่ครับเขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาใบที่ใหม่ไปก็ใหม่ไปครับแล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมาแล้วผมใส่หนักไปแน่ครับแต่เม็ดพันธุ์ป่านี่ปกติครับใบปกติอันนี้ครับใส่หนักมือไปหน่อยครับใบใหม่เลยครับแต่ว่าเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ครับบ่มีปัญหาครับแตกยอดอันนี้ก็แตกยอดใหม่แล้วครับแตกยอดใหม่แล้วต้นน้อยกะสร้างมันครับว่าแต่มันยอดมันแตกมันเดินเนาะอันนี้พื้นที่มันปลูกยากเนาะก็อยากปลูกต้นล่องกองครับกินแล้วก็เลยเอาเม็ดมาเสียบเบิ่งเห็นมันงอกมันกะไปดีอยู่เลยครับปลูกอยู่ติดกับต้นกล้วยหอมทองปทุมครับนี่เป็นพืชระยะสั้นเนาะเขากับปลูกพืชระยะยาวเสริมนี่ครับของแปลกมะละกอฮอลแลนด์ครับตอนไปซื้ออยู่ตลาดแม่ค้าขายบอกว่ามะละกอฮอลแลนด์ปลูกไปปลูกมาเพราะเป็นหน่วยครับเป็นมะละกอไทยแลนด์ครับ <laughs> โอ้ยเป็นมะละกอไทยแลนด์ทั้งต้นเลยครับทุกต้นเลยครับเบิ่งติล่ะผมเบิ่งหน่วยล่ะมันก็บ่แม่นหน่วยฮอลแลนด์มันเป็นหน่วยไทยแลนด์ครับบักฮุ่งตำบ้านเฮานี่แหละครับโอ้ยแม่ค้าก็ได้เบิ่งด้านล่างครับผมอันนี้ผมปลูกใส่ที่แรกก็ปลูกเม็ดทุเรียนฝังไว้ก่อนครับนี่ครับนี่ต้นบ้านเอ้ยต้นป่าเม็ดป่าอันนี้เม็ดบ้านครับยอดกำลังเดินใหม่ครับอันนี้เม็ดป่าครับยอดเอ้ยเม็ดบ้านยอดกำลังเดินใหม่ก็ต้นจุ่มนี่สิเป็นสามต้นนี่สิเป็น ป่า บ้านครับ ปลูกพร้อมกันครับ อันนี้ปลูกก่อนสิเอาต้นมะละกอมาลงครับ ปลูกก่อน อันนี้ปลูกเดือนกรกฎาครับ วันที่ 22 กรกฎาคม แล้วก็เอา มะละกอมาปลูกนี่ ต้นตุลา กลางๆตุลาครับ ต้นน้อยๆหนึ่ง มะละกอขึ้นท่วมจนเป็นหน่วยแล้วครับ ที่ได้กินล่ะ เป็นมะละกอไทยแลนด์ครับบ่แม่นมะละกอฮอลแลนด์ ปลูกเซ็ง บ่มีปัญหาเด้ครับ อันนี้ผมหนักปุ๋ยเนี่ยครับ ผมใส่933หนักมือไปแน่แต่ เม็ดป่านี่บ่มีปัญหาเรื่องใบเลยครับ จะมีปัญหาเม็ดบ้านนี่ครับ มีปัญหาใบใหม่แน่ นี่ครับปลายใบใหม่เนี่ยแต่ว่าเขาก็แท่งยอด แท่งปีขึ้นมาใหม่ครับ แสดงว่าระบบรากเขานี่ เดินดีไปได้ครับ อันนี้คือกันครับ อันนี้ก็หนักคือกัน หนักปุ๋ยคือกัน แต่กะ ต้นนี้ยอดยังบ่เดินมาใหม่เนาะแต่ว่าก็เห็นขยับมานิดนึง อันนี้ต้นน้อยๆตอนนั้นผมใส่ปุ๋ยหนักๆครับใบโลนเบิดมันก็แตกใบขึ้นมาใหม่แล้วครับ อันนี้5ต้นครับ นี่ยังสมบูรณ์อยู่ อันนี้ เม็ดปลาครับ อันนี้โดน แมงกัดครับ แมงกัดใบกัดยอดลงมา ก็ ยังแตกยอด กิ่งใหม่เสยครับ ใบเขากะจะ หนักแน่เพราะว่าโดนปุ๋ย <laughs> หนักมือเนี่ยครับ ก็เลยรอบนี้ก็เลยบ่ได้ใส่ครับ ก็เลยเว้นห่างมาเนี่ย รอบบางหันผมใส่15มือเทื่อ15 16มือเทื่อครับ ปุ๋ยอาจจะเข้มข้นหรือผมจะใส่หนักมือ ก็ได้ครับ มันก็เลยเป็นประมาณนี้ครับ ก็มีกล้วยมี คุง นี่ก็ อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ หนักมือแห้งครับต้นนี้ หนักมือแห้งนี่ต้นบ้านนี่โอ้ เละเลยครับ แต่ว่ายอด นั่งขึ้นมาใหม่แล้วครับกะ เลี้ยงกันไปครับต้นนี้ ใบหล่นเบิดครับบ่ฮู้ว่าจะรอดบ่ แต่ต้นป่าครับ เบิ่งยอดต้นป่าที่ละครับ พุ่งขึ้นเลยครับ แต่ต้นบ้านนี่ รอแร่ไปครับต้นนั้นต้นนี้ ก็ พอประทังได้ ก็เลยห่างปุ๋ยออกครับ นี่ครับเม็ดพันธุ์ป่า โอ้ยอดพุ่งแบบที่ เขาปลูกทุเรียนเก่งๆเลยครับ อันนี้ผมปลูก เม็ดเนาะนี่โคนเขายังอยู่ครับ ดีเด้อครับ พื้นที่ไผปลูกยากๆครับ ลองหาต้นพันธุ์เม็ดป่า หรือหาเม็ดมันไปปลูกครับ แต่ว่ามันเกิดยากอีหลีครับ เม็ดมันนี่ ถ้าสิเอาแบบทางลัดก็คือ ซื้อต้นพันธุ์เขาครับ ที่เขาเพาะชำครับ มีขายครับ มีขายอยู่ในกลุ่มอยู่ เขาก็ขาย ผมก็ซื้อมาจั่งซั้นละ แล้วก็เม็ดป่านี่ผมซื้อมาทางลาซาด้าครับ ต้นพันธุ์นี่ซื้ออยู่ในกลุ่มในเฟซครับ เบิ่งใบเบิ่งยอดเขาติล่ะครับ ยอดเขาสมบูรณ์เลยครับ อันนี้ผมหนักปุ๋ยครับ แต่ว่าเขาก็มีปัญหาแค่นิดเดียว แต่ว่ายอดเขาก็พุ่งเลยครับ แสดงว่าไปได้แล้วครับ ผมปลูกอยู่นี่ 20 กว่าต้นครับ ถ้าแม่นต้นบ่สมบูรณ์อีหลีก็บ่เป็นหยังครับ เอาต้นที่ปลูกได้เนาะ ขอแค่ให้รอดครับ จัก 20 กว่าต้น ขอจักหกเจ็ดต้นครับ ที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ พอได้มีกำลังใจปลูก พอได้มีกำลังใจดูแลครับ ปลูกอยู่ระหว่างสวนข้าวโพดครับ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สำหรับผู้มักทุเรียน ผู้มักปลูกทุเรียนมือใหม่ที่พื้นที่ปลูกยากครับ ลองเบิ่งวิธีของผมครับ ผมจะอัปเดตให้เบิ่งดูๆ เด้อครับ อันนี้ต้นตะกี้นิดเดียว ผมถ่ายวันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ คลิปนี้ขอลงไว้ส่ำนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ